สนับสนุนรายการโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด Nakhonsithammarat การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย โครงการบ้านอาภาสิริ บ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ โครงการคุณภาพเพื่อสังคมคุณภาพ ที่อยู่อาศัยในสไตล์ที่เป็นคุณลอยชาเล่อาหารพร้อมห้องพัก ลอยการ์เด้นแมนชั่น ความสุขที่คุณสัมผัสได้ สุภัคพรเจมส์ ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องประดับเพชร ตัวเรือนทองคำ ห้างโรบินสันโอเชียน Nakhonsithammarat โดยคุณอภิสมัยจิตคำหนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเช้านี้ที่เมืองนครค่ะ วันนี้เช้าวันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2557 ค่ะ
ครับเช้าวันอังคารนะครับเช้านี้ที่เมืองนครกับผมน้องบ่าวจิรวัตรประวงศ์และการน้องกิฟเป็นมณีนาควารีนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับ
ค่ะ
เข้าสู่ฤดูฝนเลยน้องกิฟครับ
ค่ะเรามาระวังดูแลในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะ
อืม
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวฝนตกบ้าง เดี๋ยวแดดออกบ้างนะคะตรงนี้ก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพ
ใช่ ครับ
แล้วก็เรื่องของการใช้รถใช้ถนน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะพี่บ่าวเพราะว่าบางทีตอนนี้โรงเรียนปิดเทอมอาจจะรถรายังไม่ติดสักเท่าไรแต่พอเปิดเทอมขึ้นมานะคะน้องๆหนูๆต้องไปโรงเรียนผู้ปกครองก็ต้องไปส่งไปรับไปส่งก็ต้องมีน้ำใจกันสักนิดนึงนะคะ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับเลยครับพี่น้องแถวที่หลุมทางไร่นะไม่ว่าจะเป็นโซนหลุมน้ำนะครับหรือว่าแถวโซนเข้านะครับที่มีเคยมีดินสไลด์ดินพังลงมานะครับริมคลองริมห้วยอะไรต่างๆก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันทั้งนิดนะครับว่าช่วงนี้ฝนค่อนข้างจะตกติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะครับบางทีอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าน้ำป่าไหลหลากนะครับหรือว่าน้ำขังแถวๆหลุมน้ำนะครับก็ต้องเตรียมนะครับดูแลข้าวของต่างๆนะครับหยอกๆไว้ที่สูงในก้อนเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายหากเกิดเหตุการณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉับพลันขึ้นมานะครับ
ค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะพี่บ้าวจังหวัด Nakhonsithammarat ของเรากำลังจะมีกิจกรรมดีๆค่ะส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนกันอีกแล้วนะคะกับรายการคอนเสิร์ตถือว่าทางรัฐบาลได้คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะกับคอนเสิร์ตเดินหน้าประเทศไทยเพื่อการปฏิรูปนะคะจะจัดขึ้นในวันที่
อืม ครับ อืม ครับ อืม
17-18 นี้แล้วค่ะ
ครับนี่ก็ Nakhonsithammarat ของเราก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าเขาไม่ได้จัดทุกจังหวัดนะครับ Nakhonsithammarat ของเราก็เป็นจังหวัดใหญ่ก็ได้รับโอกาสในการชมคอนเสิร์ตเดินหน้าประเทศไทยรวมใจปฏิรูปนะครับในการจัดกันที่สวนศรีธรรมโศกราชนะครับมีศิลปินมากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะแกรมมี่โกลด์อาสยามนะครับรักชัวเอนเตอร์เทนเมนต์และก็ท็อปไลน์มิวสิกนะครับนพรซิลเวอร์โกลและก็รถไฟดนตรีนะครับกิจกรรมมันเริ่มตั้งแต่วันที่17นะครับพบกันจัดการและกิจกรรมหน่วยงานต่างๆนะครับสินค้าราคาถูกนี่ก็จะเยอะมากมายนะครับวันที่18ก็ชมคอนเสิร์ตนะครับตั้งแต่6โมงเย็นเป็นต้นไปฟรีนะครับอันนี้ไม่มีขาประตูขาตัวนะครับ
ค่ะ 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 17 18 นะคะ ไปรวมกันได้ค่ะที่สวนศรีธรรมสุกรัตน์นะคะ
อือฮึ
ก็ใกล้ๆกับสนามหน้าเมืองตรงนั้นนะคะ
ครับ
พี่น้องประชาชนท่านใดที่ว่างนะคะในช่วงวันเย็นๆก็มาเลือกจับจ่ายสินค้าราคาถูกกัน
ครับ อือฮึ
แล้วก็มาชมคอนเสิร์ตในวันที่ 18 ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ NBT Nakhonsithammarat ของเรานั้นการรวมกันบันทึกเทปและก็จะนำไปแพร่อากาศทั่วประเทศในรายการเวทีไทยนะครับ
ค่ะฝากกันไว้ด้วยค่ะมาดูข่าวในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะเมื่อที่บอกไปช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะทางปศุสัตว์จังหวัดค่ะก็เป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรนะคะมีการเตรียมความพร้อมค่ะสั่งการตั้งชุดเฉพาะกิจรวมถึงสำรองยาแล้วก็ฟางแห้งนะคะกว่า 20,000 ฟอนเลยทีเดียวค่ะแล้วก็รวมถึงเวชภัณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะรับในช่วงของหากเกิดอุทกภัยขึ้นค่ะ
ครับช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะครับก็หลายหน่วยงานก็เตรียมพร้อมในเรื่องของจะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับทางด้านปศุสัตว์ในก็มีความจำเป็นทีเดียวนะครับทางด้านของโอนาสวัยเขียวจันทร์นะครับปศุสัตว์จังหวัด Nakhonsithammarat นะครับบอกว่าก็ได้เตรียมพร้อมที่จะรับอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในสำนักงานเองก็ได้มีการแต่งตั้งนะครับชุดเฉพาะกิจขึ้นมาใน 23 อำเภอนะครับรวมถึงมีการสำรองนะครับอาหารสัตว์ต่างยาและก็ฟางแห้งเวชภัณฑ์รักษาโรคต่างๆนะครับไว้พร้อมแล้วนะครับอันนี้การใช้ได้โดยได้ข้ออนุมัติยุทธศาสตร์จังหวัดปี 2557 และก็ปี 2558 นะครับในการจะหน้ายาและก็ฟางแห้งจำนวนถึง 20,000 ฟอนทีเดียวนะครับซึ่งสามารถจะรองรับกับจำนวนสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะทางวัวทางควายบ้านเราเนี่ยครับซึ่งมีอยู่ประมาณราว 180,000 ตัวนะครับคาดว่าจะรับมือได้นะครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะทางปศุสัตว์จังหวัด Nakhonsithammarat ยังฝากให้พี่น้องเกษตรกรนะคะผู้เลี้ยงสัตว์ค่ะก็เตรียมสถานที่สำรองในการอพยพสัตว์เพื่อลดความเสียหายจากเหตุการณ์อุทกภัยนะคะลดจำนวนสัตว์เลี้ยงในรอบไม่ให้เหมาะสมกับฤดูกาลค่ะโดยสัตว์ที่มีอายุแล้วก็ขนาดที่จะจำหน่ายได้ก็ให้เร่งทยอยจำหน่ายออกไปเพื่อลดความ
ครับ
เสียหายนะคะหากเกิดเหตุการณ์ฉับพลันขึ้นนะคะถือว่าตอนนี้เป็นการเตรียมความพร้อม
ครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์รายใดนะคะที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ก็ขอให้เร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุกพื้นที่นะคะเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรในการขอรับการช่วยเหลือหากเกิดเหตุผลกระทบจากภัยพิบัติขึ้นนะคะหรือสามารถข้อคำแนะนำแล้วก็ข้อความช่วยเหลือในการเลี้ยงสัตว์ได้ในทุกพื้นที่ค่ะสำหรับปศุสัตว์อำเภอนะคะ
ครับ ครับในการช่วงของปศุสัตว์ก็เตรียมความพร้อมและก็ควักถึงพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวสวนยางชาวนานะครับเพราะว่าผู้เลี้ยงสัตว์นี่ต้องพยายามขึ้นให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าถึงเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเกิดความเสียหายทางด้านนะครับเกษตรขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถจะไปขอรับการช่วยเหลือได้เพราะบางทีเราไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้ถึงเวลาในเผื่อนได้เราไม่ได้เนี่ยครับก็จะหนังเสียใจอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็การขึ้นทะเบียนก็เป็นการจัดระบบระเบียบนะคะของทางการก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะเพราะบางทีเราก็ได้รู้ว่าเอ้ยเกษตรกรประเภทไหนเลี้ยงอะไรบ้างหรือว่าเกษตรกรทำนากี่ไร่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะฝากกันไว้ด้วยก็ไป
อือ ครับ อือใช่ อือฮึ ครับ
ปรึกษาได้ค่ะที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอนะคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญค่ะเมื่อเข้าสู่
ครับ
AEC การเตรียมความพร้อมก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันตอนนี้นะคะทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านเกษตรด้านเศรษฐกิจนะคะนี่ล่าสุดค่ะทางอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะก็ลงพื้นที่ภาคใต้นะคะสร้างความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่และก็ผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะก่อนเข้าสู่
อือฮึ อือฮึ
AEC ในปี 2558 ค่ะ
ครับนี่ทางด้านของอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับคุณพสุโลอารากุลนะครับได้เดินทางลงพื้นที่ของจังหวัด Nakhonsithammarat อันนี้ก็เพื่อจะมามอบนโยบายให้กับข้าราชการในสังกัดกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับและก็ได้มีการพบปะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นรวมถึงรับฟังปัญหาและก็อุปสรรคนะครับในการประกอบกิจการจากแกนนำผู้ประกอบการของโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดของเรานะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือว่า AEC เนี่ยครับในปี 2558 นะครับซึ่งทาง กรมโรงงานเองนะครับก็ได้เร่งอำนวยความสะดวกในการยื่นข้อรับอนุญาตประกอบกิจการโรงงานตามแบบรอซ้ำนะครับเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการพัฒนาของภาคอุตสาหกรรมในประเทศนะครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะมองว่าภาคอุตสาหกรรมของไทยมีความแข็งแกร่งและก็มีศักยภาพอยู่ในลำดับต้นๆของประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะซึ่งอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานที่ในอนาคตเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าโรงงานอุตสาหกรรมของไทยค่ะน่าจะมีการขยายตัวไปตั้งในประเทศสมาชิกอาเซียนที่มีค่าแรงงานน้อยกว่านะคะทั้งนี้ค่ะกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็กำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆในการขออนุญาตแล้วก็การจัดตั้งโรงงานในประเทศอาเซียนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการไทยอีกทางหนึ่งด้วยนอกจากนี้แล้วค่ะอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมนี่ก็ยังกล่าวถึงบทบาทของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะในการสนับสนุนด้านพลังงานว่าจะมีการรวมกันค่ะกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.นะคะพร้อมให้การช่วยเหลือในการขอใบอนุญาตโรงงานผลิตพลังงานนะคะโดยเฉพาะพลังงานหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพลังงานในอนาคตก่อนที่จะเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานนะคะที่อำเภอขนอมค่ะก็มีโรงงานไฟฟ้าที่อำเภอขนอมที่ทางคณะกรรมการเขาก็เดินทางไปเยี่ยมชมค่ะพี่บ่าวแล้วก็ดูว่าศักยภาพในการผลิตพลังงานเป็นยังไงนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยค่ะ
ครับ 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 อือฮึ ครับนี่ก็เรื่องพลังงานก็เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะครับที่เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ๆตัวของเรานะครับนอกจากจะช่วยกันพัฒนานะครับ ช่องทางเพิ่มพลังงานที่จะมาช่วยพี่น้องประชาชนแล้วนะครับและก็ยังต้องช่วยกันประหยัดด้วยนะครับน้องกิฟครับเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้านะครับก็เป็นสิ่งที่เรามีความจำเป็นและก็คาดไม่ได้ไปเลยนะครับในปัจจุบันไม่เหมือนแต่แรกในไฟฟ้าแสงสว่างไม่มีนะครับอย่างตามเกียงตามอะไรกันได้แต่เดี๋ยวนี้นี่มันหมดยุคนั้นไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะเหมือนกับในชีวิตประจำวันขาดแคลนแรงงานขาดแคลนพลังงานไม่ได้แล้วนะคะบางที
อือฮึ ใช่นะครับ
เด็กเกิดมายังต้องนอนในห้องแอร์
อือฮึ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ต้องฝากกันไว้ด้วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะอันไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดนะ
ครับ ครับสกาว ครับครับคุณกิฟครับแล้วก็วันนี้หอการค้าไทยไหมครับคุณกิฟครับที่มาประชุมที่จังหวัด
ค่ะ
Nakhonsithammarat นะครับมา เพื่อที่จะมาประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจและต่างๆของจังหวัด Nakhonsithammarat และก็ภาพรวมของประเทศนะครับรายละเอียดวันต่อไปก็คงจะได้มีโอกาสมานะครับ รายงานให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับยังมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้พบปะนะครับให้ข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเรานะครับ
ค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนี่ก็สามารถที่จะเข้าไปรวมกันได้นะคะเพราะว่าหอการค้าจังหวัด
อือฮึ
Nakhonsithammarat เขาก็เปิดกว้างค่ะ
อือฮึ
ให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงผู้ประกอบการทางต่างในพื้นที่จังหวัด
ครับ
Nakhonsithammarat ได้ไปรวมแสดงความคิดเห็นจริงๆแล้วก็ได้ไปรับทราบด้วยว่าทิศทางแนวทางเศรษฐกิจของประเทศหรือว่าของภาคใต้เราเนี่ยอยู่ยังไงเราจะต้องเดินไปทิศทางไหนนะคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับในเรื่องของเศรษฐกิจต่อไปด้วยค่ะ
ใช่ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับแล้วก็
ไปดูกันอีกนึงค่ะว่าพี่บ่าว
ครับเรื่องของ
ค่ะซีซั่นการแข่งขันกีฬา
อือฮึ
นะคะอันนี้ก็ชมรมธนาคารจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะก็จัดการแข่งขันกีฬาสร้างสามัคคีนะคะประจำปี 2558 มีภาพกิจกรรมมาฝากกันด้วยจัดขึ้นที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศค่ะซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านสกลจันทรักษ์ปลัดจังหวัด
ครับ
Nakhonsithammarat ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกีฬาประเพณีชมรมธนาคารจังหวัด Nakhonsithammarat สร้างสามัคคีประจำปี 2557 ค่ะ
ครับอันนี้ก็เหมือนกับกีฬาประเพณีนะครับที่จัดกันประจำทุกปีโดยทางประธานชมรมธนาคารจังหวัด
ค่ะ
Nakhonsithammarat ปีนี้ก็คือคุณจรัญคุณอินนะครับก็บอกว่าเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกชมรมนะครับได้มีโอกาสออกกำลังกายทั้งเสริมสุขภาพและก็สุขภาพจิตใจนะครับสร้างความรักความสามัคคีรวมถึงส่งเสริมให้สมาชิกของชมรมนะครับได้รวมกันทำกิจกรรมกับองค์กรเดินในจังหวัดนะครับปีนี้นั้นก็มีการแข่งขันกันตั้ง7ประเภทกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชาย7คนนะครับเชียร์บอลหญิงกรีฑาชายหญิงกรีฑาบุตรพนักงานชายนะครับกรีฑาบุตรพนักงานหญิงและก็กีฬาพื้นบ้านนะครับรวมถึงมีการประกวดกองเชียร์นะครับบรรยากาศก็ไม่ต้องพูดเลยในคลิปกับคึกคักทีเดียวเพราะว่าบรรดาเช่าท่าธนาคารนะครับสวยๆและก็แต่งตัวกันนะครับเรียกว่าออกลายกันเต็มที่ทีเดียวนะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับ
ค่ะ ค่ะปกติซาวแบงก็สวยอยู่แล้วค่ะพี่บ่าวแต่ว่าพอไปเจอโอ้โหการแต่งตัวการเชียร์นะคะกองเชียร์ก็สนุกสนานนะคะรวมถึงคนถือป้ายค่ะคัดสรรกันมาอย่างดีเพราะเขามีประกวดคนถือป้ายด้วยนะคะก็รู้สึกว่าได้ของธนาคารเกียรตินาคินไปค่ะแล้วก็กองเชียร์นี่เป็นของกสิกรไทยค่ะ
ครับ อือ ครับ อือฮึ อ่า ครับก็นี่ก็ซีซั่นอีกบรรยากาศหนึ่งของนะครับกีฬาของชมรมธนาคารนะครับครับ รู้สึกว่าสื่อมวลชนเราก็ไปรวมกันขั้นด้วยใช่ไหมครับคุณกิฟต์ครับ
ค่ะไปแข่งขันฟุตบอลค่ะก็ชนะนะคะสำหรับสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัด
อืม
Nakhonsithammarat ค่ะแต่ช่วงเช้าๆค่ะพี่บ้าวเมื่อพิธีเปิดเนี่ยซื้อเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนกับไม่ต้องเชิญก็ไปนะคะสาวแบงค์สวยๆค่ะก็ไปดูภาพบรรยากาศกันก็สนุกสนานสร้างซีซั่นกันได้เป็นอย่างดีนะคะช่วงหน้าค่ะพี่บ้าว
ครับ ครับ <laughs> อืม ครับ
กีฬาไทยครับครั้งที่13แล้วก็มหกรรมอาหารสะอาดรสชาติอร่อยอันนี้ก็ทางจังหวัด Nakhonsithammarat ของเราก็จัดกิจกรรม
ครับ เป็นเจ้าภาพอืม
ให้กับพี่น้องประชาชนกันอีกแล้ว
ครับ
ได้รวมการแข่งขันกีฬาแล้วก็ได้ลิ้มรสชาติอาหารที่อร่อยๆช่วงหน้าค่ะจะมาพูดคุยพักตรงนี้กันสักเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เปลี่ยนผ่านระบบทีวีไทย ก้าวข้ามสู่ดิจิทัลทีวี ด้วยจำนวนช่องที่มากขึ้นกว่าเดิม เพิ่มอรรถรสในการรับชมภาพและเสียงที่มีคุณภาพดีกว่า ทุกครัวเรือนที่มีโทรทัศน์อยู่เดิม สามารถรับชมดิจิทัลทีวีได้ทั้งหมด เพียงมีกล่องรับสัญญาณที่เรียกสั้นๆว่ากล่องทีวีดิจิทัลหรือ Set Top Box วิธีติดตั้งสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวท่านเอง โดยเสียบสายรับสัญญาณที่มาจากสายอากาศเข้ากับ Set Top Box แล้วนำสาย AV หรือสาย HDMI เสียบเชื่อมต่อระหว่างทีวีกับ Set Top Box จากนั้นกดค้นหาช่องรายการ เท่านี้ท่านก็จะสามารถรับชมทีวีดิจิทัลได้ทันที การออกอากาศทีวีดิจิทัลของไทยนั้น เป็นการออกอากาศบนมาตรฐานทีวีดิจิทัลแบบ DVB-T2 ดังนั้นควรสังเกตอุปกรณ์ที่ซื้อด้วยว่ารองรับหรือไม่ หรือสังเกตสัญลักษณ์ของกสทช.อันเป็นการแสดงการรับรองว่าสามารถใช้รับชมทีวีดิจิทัลได้ ดิจิทัลทีวี อีกก้าวหนึ่งของความคมชัดทั่วไทย ก้าวไปพร้อมกับประชาคมอาเซียน
สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้ที่ Nakhonsithammarat
อีโบลาไม่ติดทางการหายใจ กินอาหาร น้ำดื่ม น้ำใช้ แต่ติดจากการสัมผัสทางสารคัดหลั่ง เช่น น้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำมูก น้ำลายของผู้ป่วยอีโบลาที่มีอาการเท่านั้น ที่สำคัญอีโบลายังมาไม่ถึงประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินมาตรการป้องกันอย่างเต็มที่ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422
ค่ะช่วงที่2ของรายการเช้านี้ที่เมืองนครค่ะพูดคุยกับทางร้อยตรีพิชัยชุสุวรรณค่ะประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณพิชัยครับก็เรื่องงานก็ต้องยกให้ทางชมรมร้านอาหารของจังหวัด Nakhonsithammarat ของเรานะครับก็มีกิจกรรมดีๆมาให้ลิ้มลองรสชาติกันอยู่เรื่อยๆนะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมากรรมกีฬาท้องถิ่นไทยคัพแห่งประเทศไทยครั้งที่13นะครับซึ่งจังหวัด Nakhonsithammarat ของเราก็ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพเป็นมหกรรมกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช่ไหมครับพี่พิชัยครับ
ครับผมครับผม
ค่ะในส่วนของรายละเอียดของกิจกรรมต่างๆนะคะรู้สึกว่ามันเอามีการเอาการกีฬาแล้วก็มหกรรมอาหารมาผนวกรวมกันใช่ไหมคะในส่วนของอาหารล่ะคะตรงนี้เราจะจัดขึ้นวันที่เท่าไรเราก็มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ
ก็ ต้องขอบคุณจังหวัด Nakhonsithammarat ที่ให้เกียรติชมรมผู้ประกอบการ ค้าอาหารจังหวัด Nakhonsithammarat ในการจัดกิจกรรม
ครับ
งานมหกรรมอาหารสะอาดรสชาติอร่อยเมือง Nakhonsithammarat นะครับ
อือฮึ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ชมรมเข้ามารวม
ครับ
งานไทยครับซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่13แต่ชมรมได้เข้ามารวมเป็นครั้งแรกในการดำเนินการครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับนี่ก็มีทางกีฬาด้วยใช่ไหมครับที่มีการแข่งขันกัน เริ่มในวันเริ่มวันนี้เลยใช่ไหมครับส่วนกีฬาเองนี่มีการแข่งขันกัน
ครับเรื่องมัน
ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็กีฬาก็ มีการแข่งขันที่สนามกีฬาที่ร้อนนะครับร้อนพิบูลแล้วก็
ครับ
ส่วนในงานมหกรรมอาหารกีฬามีมหกรรมอาหาร ที่ราชพฤกษ์ก็มีการแข่งขัน เสปักตะกอกับตะกอหล่อร่วงในตรงนั้นครับผม
อ๋อ ครับอันนี้ก็ไปชมได้
ค่ะก็คือที่จัดซ่องกิจกรรมก็คือซ่องทีนะคะกีฬานี้
ครับผม
อือฮึ
จัดที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัด Nakhonsithammarat ที่รอนพิบูลส่วนมหกรรมอาหารแล้วก็การแข่งขันตะกร้อลอดห่วงตรงนี้ก็แข่งกันที่ราชพฤกษ์
ครับ
ครับผม
ค่ะมีงานตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่อะไรคะคุณ
อือฮึ
มีงานตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่21ตุลาคม
ชัยคะ ค่ะ
นี้ครับผม
ค่ะส่วนภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ
ในงาน เอาศิลปินก่อนดีกว่า
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งต้องโชว์ศิลปินก็มีศิลปินซ่อนอิชา
อือฮึ ครับ
แต่วงสกายพาร์ท
อือฮึ
แต่ก๊อปปี้โจ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นูมิเตอร์นะครับ
ครับก็แต่ละคืนนี้ก็จะมีวงดนตรีดังๆนะครับในทุกค่ำคืนนะครับเรียกว่าไปนั่งกินอาหารนะครับไปพลางๆแล้วก็ชมดนตรีเพราะๆนะครับร้านค้าร้านค่ายต่างๆร้านอาหารต่างๆที่มานี่ครับปีนี้สักกี่บูธกี่ร้านได้ครับร้านอาหารที่เข้ามาในปีนี้ครับ
ครับผม ก็ร้านอาหารตอนนี้ก็มา45 บูธทั้งหมดครับผมแล้วก็มี
อืม ครับ
ก็โดยเฉพาะอาหารเราก็เชิญชวนครัวของชมรมร้านอาหารนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งที่มีความ ส่วนหนึ่งก็มาเปิดบูธส่วนหนึ่งก็นำอาหาร ซึ่งปรุงที่ร้านแล้วก็มาจำหน่าย
ค่ะอ
คือมีอยู่สื
อืม
ม
องวิธีนะครับ
ครับ
ครัวก็เราเน้นก็ครัวตอนนี้เราเน้นซีฟู้ดซึ่งเป็น
ครับ
ค่ะ
สินค้าที่ อร่อยที่สุดในจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับเราเน้นโชว์ซีฟู้ดนะครับ
อืม
แล้วก็มีร้านอาหารจากครัวมะปรางจาก ครัวคันทรีโฮมครัวไหนนั่ง
อืม
ตัวทีซีฟู้ด
ค่ะ อืม
ครัวดามันนะครับและก็
ครับ
หลายๆร้านนะครับซึ่งจะมารวมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะอาหารนี่ก็คือเน้นประเภทซีฟู้ดอาหารซอสอะไรแบบนี้ใช่
ครับ
คืออาหารซี่ผากครับอาหารซี่ผากแต่ว่าเน้นความเป็นบ้านเรานะครับ
ไหมคะ ค่ะอืม
อืมในน้ำทะเล
อาหารพื้นบ้านเราอาหารทะเลอาหารต่างๆนะครับ
ครับ ครับช่วงนี้ค้นคว้าตอกนิดนะครับไม่มีหลังคามีโดมเป็นโดมได้ด้วยว่ายังไงในการที่จะให้พี่น้องประชาชนไปนั่งทานกันแบบสะดวกสบายไหมครับ
ค่ะ
ก็มีที่โล่งสะดวกสบายก็เคยใช้โดม
ครับ
ครั้งสองครั้งแล้วก็รู้สึกจะไม่ค่อยสะดวกในการนั่งทานมัน
ค่ะ
<laughs> คนไม่ชอบ
ร้อนอบอ้าวคนไม่ชอบตอนนี้
อืม
คือถ้าฝนตกก็สามารถลบไปที่ในลานวัดลำราชพฤกษ์ได้แล้วก็กลับมานั่งไหม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแล้วก็บรรยากาศสามารถนั่งได้ตั้งแต่หัวค่ำจนถึง
อ๋อ
เที่ยงคืนนะครับผม
ค่ะ
อืม
14ถึง21นะคะเราทุกค่ำคืนก็จะมีกิจกรรมตลอดใช่ไหมคะ
ครับครับก็มี เรื่องการประกวดดนตรีเราก็
ค่ะ
ครับ
ต้องมีทุกครั้งที่ชมรมร้านอาหารเข้ามาดำเนินการนะครับ
ค่ะ
อืม
มีประกวดประเภทอะไรบ้างคะ
ก็มีการประกวด นักร้องลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์นะครับ
ครับ
คือแดนเซอร์เราเตรียมไว้ให้แล้ว มีแต่นักร้องอย่างเดียวมานะครับ
อ๋อ เอาหนังรองมาเลยครับมา
อ๋อ
ครับครับ
ข้าวแดนเซอร์ตรงนี้ได้
มาเข้ากับแดนเซอร์แล้วก็ประกวดนักร้องสตริง
อืมอืม
นะครับ
อืม
พร้อมแดนเซอร์เหมือนกันสองประเภท
ช่องประเภท ครับ
แล้วประกวด ประเภทที่สามคือประกวดวงดนตรี
อืม
ไม่จำกัดอายุ
อืม อ๋อ
อ๋อ
คือประกวดแบบไหนรุ่นไหนก็ได้ใช่ไหมคะอายุเท่าไรก็ได้
รุ่นไหนก็ได้ไม่จำกัดอายุนะครับ
ค่ะเหมือนสตริงกับ ลูกทุงเนี่ยจำกัดอายุด้วยไหมคะหรือว่าไม่จำกัดเหมือนกัน
ไม่จำกัดไม่อายุตั้งแต่12ปีขึ้นไป
ครับ
ค่ะ
ข้อง
สำ
ครับถ้าเล็กๆหวานก็ไม่ดีแต่ใดครับผม
ลูกถุงกับสตริงใช่ไหมครับ อืม ครับอันนี้ก็มีเงินรางวัลได้ต่างๆครับ
มีเงินรางวัลก็ กว่า100,000 บาทนะครับรวมแล้วนะครับ
โอ้ก็
อืม
ผม
ถือว่าเยอะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้มีวงดนตรีได้ต่างๆที่จะเข้ามาสมัครเลยว่านะครับมาจองคิวกันในมากน้อยนั่นเลยครับพี่ใจครับ
ก็ไล่วงแหละตอนนี้นะครับ
อือฮึ
ก็กำลังพิจารณา คัดต่างๆเพื่อจะเข้าในรวมกิจกรรมในวันนี้ก็โดยเฉพาะเรื่องการประกวดดนตรีก็เรียนเชิญอาจารย์จำนงนะครับ
ครับ
ค่ะ
สิงห์สุวรรณซึ่งเป็นกลำบทอยู่
ครับอยู่ที่ <laughs>
ในวงดนตรีก็มา เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะในส่วนของการประกวดจะมีขึ้นในวันที่เท่าไรบ้างคะ
อือฮึ
ก็ในเรื่องการประกวดก็เริ่มตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีเป็นรอบๆไปใช่ไหมคะ
วันนี้ เป็นรอบๆเป็นวันๆไปนะครับ
อืม
อืมค่ะ
คืนนี้นี่ไม่มีนะครับ
คืนนี้ก็ไม่มีก็
มีแต่ซ่อนอิชา
มีการเปิดมีช่อนิชาแล้วก็มีการสำหรับเรื่องเวทีต่างๆมาจากกรุงเทพเลยครับ
ครับ อ๋อแสงสีเสียงเนี่ย
อ๋อ
ยกแสงสีเสียงมาจากกรุงเทพ
ก็มา ครับชุด
อืม
เลยครับ
ใหญ่มาจากนู่นเลย
มีวงดนตรีประจำข
ประจำวงอยู่ประจำเวทีอยู่แล้วนะ
องที่นี้ประจำเวทีอยู่แล้วครับผม
ค่ะอ๋อก็สนุกสนานแล้วก็เหมือนกับเป็นการยกระดับอีกระดับหนึงนะคะขึ้นให้กับการ
ครับ อือฮึ ครับ
จัดงานเพราะว่าเมื่อวานถ้าเกิดว่าใครได้ผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นแล้วนะคะเวทีอลังการจริงๆค่ะแล้วก็
ครับผม
อือฮึ
ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมที่มีขึ้นทุกวันนะคะการประกวดวงดนตรีการประกวดนักร้องรวมไปถึงการ
ครับ
จำหน่ายอาหารราคาแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพอาหารราคาตรงนี้เรามีคณะกรรมการปกติก็คือชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจัดทุกครั้งก็เรื่องนี้ดูแลกันเป็นอย่างดีทุกครั้งปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ปีนี้ก็พิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นอาหารที่ปลอดภัย คำว่าปลอดภัยตอนนี้เรา งดใช้โฟมขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการร้านอาหารทุกร้านที่
ค่ะ อืม
อือฮึ
เข้ามางดใช้โฟม
ครับ
แล้วก็ได้เรียนเชิญตั้งเทศบาล Nakhonsithammarat แล้วก็ สาธารณสุขอำเภอเมือง
ค่ะ
มาตรวจอาหารทุกวัน
อือฮึ
อาหารที่ รับประทานจะต้องปลอดภัยนะครับ
ครับ อันนี้ก็เผื่อให้ผู้บริโภคนั้นมีความมั่นใจและก็อุ่นใจนะครับว่าไปบริโภคแล้วนะครับได้รับของที่มีคุณภาพแน่นอนนะครับปลอดจาก สารพิษนะครับคืนนี้ จะมีพิธีเปิดด้วยใช่ไหมครับในช่วงกลางคืนว่าค่ำนี้คืนนี้ครับ
ครับผม
ครับเริ่มตั้งแต่ป่าได้ครับ
ตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat
ครับ
เป็นประธานในการเปิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เสริมนิดหนึ่งว่า ในงานนี้จะมี บอลลูนยักษ์นะครับคือ
อ๋อ
อืม
สามารถไปขึ้นไปชมได้นะครับ
อ๋อมี
อ๋อ
ขึ้นไปชมมีบอลลูนยักษ์
บอลลูนให้คนขึ้นไปได้ด้วย
ไปขึ้นไปชมได้นะครับบอลลูน
ค่ะ
อือฮึ
ยักษ์มาเป็นพิเศษของเมือง Nakhonsithammarat เป็นครั้งแรกนะครับ
เป็น
อ๋อ
ครับผม
ขึ้นไปชมบรรยากาศเมืองนครในช่วงของกลางคืนได้ใช่ไหมครับ
เมืองนครครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึง
อือฮึอันนี้ต้องจองคิวกันยังไงบ้างครับในการจะขึ้น
ประมาณ4 วัน ต้อง จองคิวครับ
อืม
ต้องจองคิวครับ
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ก็ซื้อ ไปเข้าไปร่วมรายการซื้อผลิตภัณฑ์นิดหน่อย
อ่า
ครับ
เดี๋ยวก็ค่าขึ้นไปได้นะครับต้องเข้าคิวนะครับผมมีเวลาแค่3-4
ถึงก็ขึ้นไปชม
ทุ่มในการดำเนินการ
ค่ะ
อ๋อนะครับก็คงจะ
บอลลูนยักษ์นะครับ
อืม
ตื่นเต้นนะครับแล้วก็
ครับผม
เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสนะครับมาที่จังหวัด Nakhonsithammarat ของเราหลายคนก็คงจะไปจับจองมีทุกคืนไหมครับบอลลูนนี้
มีประมาณ4 คืนนะครับผม
สี่คืนนะฮะ
ค่ะ
ครับต้องรีบไปนะครับ
ครับ
<laughs> นะคะวันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันนิดหนึ่งก่อนนะคะก็คือเริ่มงานก็คือ19 นาฬิกา 1 ทุ่มนะคะก็พิธีเปิดโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
<laughs> ครับ อือฮึ
Nakhonsithammarat นะคะแล้วก็มีกิจกรรมการแสดงสาวามีโนราด้วยใช่ไหมคะวันนี้วันแรกพิธีเปิด
ครับ ครับ มีโนราโบราณนะครับมีเลย
ค่ะ อืม
อือฮึ
เพิ่งเป็นศิลปะของชาว Nakhonsithammarat นะครับ
ค่ะนะคะแล้ว
ครับ
ลูกหลานครับ
ก็ มีกิจกรรมบนเวทีนะคะรวมถึงศิลปินซ้อน อิชานะคะอันนี้ก็ต้องไปชมไปฟังกันนะคะสำหรับ
อือฮึ ครับ
ครับ
การ พิธีเปิดในวันนี้ค่ะช่วงท้ายค่ะคุณพิชัยคะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ครับก็ เป็นครั้งแรกที่เราได้ การประสานงาน กับหน่วยงานราชการ แล้วก็ทางบริษัทให้เป็นผู้ประสานงานในส่วนที่เราทำได้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับในการดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชน ไปร่วมรับประทานอาหารนะครับไปพบกันที่ ลานราชพฤกษ์นะครับแล้วก็ทุก แล้วสุดท้ายของการจัดงานเราจะมีรางวัลรถจักรยานยนต์1
อืม
คันนะครับสำหรับผู้
ค่ะ
อือฮึ
ที่เข้ามาร่วมงานครับจับวัน
ค่ะ
อือฮึ
สุดท้ายนะครับ
ห้างบัตร
ก็มีบัตร
ครับ
ครับวันสุดท้ายครับผม
ครับอันนี้ก็เรียกว่านอกจากไปสนุกสนานได้กินอาหารที่ร่อยๆทุกปากแล้วนะครับยังมีโอกาสลุ้นรางวัลรถจักรยานยนต์หนึ่งคันด้วยใช่
ค่ะ
ครับผมครับผม
ไหมครับน้องกิฟต์ครับ
ค่ะ 14 ถึง 21 ตุลาคมนะคะ มหกรรมการแข่งขันไทยครับมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่
อืม
13 แล้วก็เป็นการร่วมมหกรรมอาหารสะอาดอร่อยนะคะ ก็ไปจัดไปรวมกันได้ค่ะ ส่วนการแข่งขันกีฬาก็ไปชมไปเชียร์กันได้นะคะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัด Nakhonsithammarat อำเภอร่อนพิบูลย์ส่วนมหกรรมอาหารก็จัดขึ้นในเมืองเพื่อ
อืม
ให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางกันมาสะดวกที่ลานราชพฤกษ์ในพลาซ่านะคะ 14 ถึง 21 ตุลาค่ะ ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณวิชัยมานะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับรายการเช้านี้ที่เมืองนครหมดเวลาแล้วค่ะน้องกิ๊ฟพี่บ่าวพร้อมในทีมงาน
ครับ
NBT Nakhonsithammarat ทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี